วงล้อแห่งโชคชะตา เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆไฟไหม้ขนาดนี้อะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าหญิง ท่านไปอยู่ที่ไหนมา
今まで全員
ทุกคน
警戒を怠るな。
กาจะตกนะ เฮ้ย
状況は？
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
進行が続いています。
การโจมตีทั้งเล็กและใหญ่ยังคงเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
まだ損傷被害は
ยังไม่เสียหายอะไรมาก เราบอกพวกผู้อพยพให้หลบไปอยู่ในเต็นท์เรียบร้อยแล้ว
難民たちはテントから出ないように伝えま
ところで、
ว่าแต่เจ้าสองคนไปไหนมาหรอ
二人ともどこに行ってたの？みんな
ทุกคน
よく聞いてほしい。
ตั้งใจฟังให้ดี
もうすぐ大変なことが起きる。
จะต้องมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแน่ๆ เรื่องที่อันตรายมากๆ
命が関わるほど危険なことが。それを何とかしよう
ข้าไปหาไอชาเพื่อปรึกษาเรื่องนี้แต่ก็หาทางออกไม่ได้
アイシャのところに行った。協力を拒否された。アイシャ？
ไอชางั้นเหรอ
嘘。
เป็นไปไม่ได้
インベーダーの要塞を突破してアイシャのところに。
ฝ่าฝูงอินเวเดอร์ไปหาไอชาเหรอ
大変
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
インベーダーたちが侵入してき
พวกอินเวเดอร์กำลังบุกเข้ามาโจมตีเรา
それも
คราวนี้มาเป็นทัพใหญ่เลย
始まった。
เริ่มแล้ว
みんな
ทุกคน
覚悟を決めて。
จงเตรียมพร้อม
来るよ。
มันมาแล้ว อุ้ย มันจะมาเป็นในฝันแล้วเหรอวะ
ここで負けたら全てが終わる。
ถ้าพวกเราพลาดท่า ทุกอย่างจบเพแน่
浮遊城を
ข้ามายกปราสาทลอยฟ้าให้พวกวีเดอร์แน่
インベーダーにわけにはいかない。
命にかけ
ถึงต้องเดิมพันด้วยชีวิต
必ずや守り抜
ข้าก็จะป้องเอาไว้ให้ได้
全ては
เพื่อแคนเทอร์เบลลี่
カンタベリーのため。
เพื่อแคนเทอร์เบลลี่ แต่ลองไปเดินดูรอบๆก่อน หรือมี ไม่มีหรอ โอเค เราต้องปกป้องเอาไว้นะ ยื้อทับเอาไว้ก่อน ตรงนี้ ทับเล็ก อันนี้ไม่ใหญ่มาก เราทำสำเร็จแล้วใช่ไหม บ้าเอ้ย มาอีกแล้ว คราวนี้ตัวใหญ่มาดิ โอ้ย มันมาเหมือนในฝันเลยอะ วันนี้มันอะไรกันเนี่ย มันตั้งใจจะไปเด็ดศึกเราเหรอ มันเหมือนในฝันเลย
たとえ
ถึงแม้โชคชะตาถูกจะลิขิตไว้แล้ว
変わらぬ運命だとしても、
แต่ข้านี่แหละจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงโชคชะตานั่นเอง
私は最後まで絶対に諦めない。
รอดแล้ว
リーダーのバリア、
บาเรียของหัวหน้า
安全だ。
お疲れさん。
ทำได้ดีมาก nutzamu
姫様のバリアがある限り、
บาเรียของเจ้าหญิงคงจะต้านไว้อีกสักพัก
ここは鉄壁の要塞さ。しばらくインベーダーの
ระหว่างนี้พวกอินเวเดอร์คงจะถูกโจมตีเข้ามาไม่ เกิดอะไรขึ้น
どういうことだ。
แย่แล้ว มันเหมือนในฝันเลย โอ้ไม่นะ มันเข้ามาแล้ว อะไรกัน พวกมันเจาะทะลุบาเรียเข้ามาได้ หยุดพวกมันอย่าให้พวกมันเข้าใกล้เจ้าหญิงได้ อุ๊ยโดนเลยดิ อุ๊ยโอ้โหแล้วหลบไม่ได้เลยว่ะ โอเคหนึ่งตัว เออ ผ่าน เจ้าพวกนี้ ทำไมถึง
たった2 匹
พวกมันมีแค่สองคน
ここまで
ยังเอาชนะได้ยากขนาดนี้ nutzamu
お願いがある。
ข้ามีเรื่องจะขอ ว่ามาเลย
キャンプの中に
พวกวินเนอร์บุกเข้ามาในแคมป์เราแล้ว
インベーダーが侵入してる。難民エリアに行って
ไปที่เขตผู้ลี้ภัยแล้วช่วยเหลือพวกเขาให้ได้สักคนหนึ่งก็ยังดี
一人でも多く生き残れるよ。
พวกเราจะพยายามปกป้องอยู่ที่นี่อย่างสุดความสามารถ ไม่ต้องห่วง รีบไปเถอะ เออได้ พวกเราเตรียมกำลังรบฉุกเฉิน
君の
ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้านะ
信じてるから。
nutzamu ไป
患者の安全が
ความปลอดภัยของคนไข้เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่ง nutzamu นี่เจ้า
今までどこで
หายหัวไปทำอะไรมาเนี่ยเราต้องอพยพคนออกไปให้หมด
その
ถ้ามียาปฐมพยาบาลก็สามารถช่วยคนที่บาดเจ็บได้ โอเค
できる限り
ต้องช่วยผู้คนให้ได้มากที่สุดนะ
多くの人々を助けて。
อย่าบอกนะ โอ้ไม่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 โอ้ไม่นะ แย่แล้ว อุ้ยข้างล่างนี่ว่ะ อุ้ยโดน มันไปทางไหนวะลืม ไม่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  ไม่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  โอ้มันไปทางไหนวะเนี่ย นี่ทางนี้ทางนี้เนี่ยอุ้ยครึ่งหลอดแล้ว ไม่นะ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  เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้นัดเออ เกือบหมดหลอด โอ้โห เออ ไม่เคยโดนโจมตียิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อนเลยไอ้พวกอีเวเดอร์คราวนี้พวกมันจะเหมือนจะเอาจริง คนที่ต่อสู้ได้ไปอยู่แนวหน้าชาวบ้านอพยพไปที่หลบภัยซะ แนวรบดาวหน้าเจ้าหญิงต้องการความช่วยเหลือเหรอได้สิเฮ้ยทุกคนรีบไปช่วยเจ้าหญิงเร็ว โอเค ทีนี้ไปไหนต่อ โอ้ยมาอีกแล้ว อุ๊ยนี่มันตรงซาคิวบัสนี่หว่า อันนี้พี่เราเพิ่งผ่านมา เรารู้เรื่องที่อยู่โอเคไป อันนี้แป๊บเดียวถึงอันนี้แป๊บเดียวถึงไม่นานไม่นาน โอ้ยอัศวินเราตีเบาเหลือเกินว่ะ มาดิ เออ ตัวสุดท้าย มาย่า ขอให้ฝันดีตลอดไปนะ เราต้องไปที่หลบภัย ใช่เจ้าพูดถูก พวกเราต้องรอดเพื่อมาย่า ขอบใจนะถ้าไม่มีเจ้าพวกเราคงตกอยู่ในอันตราย ตรงไหนต่อ เอาอีกแล้ว เขตผู้ลี้ภัยทะเลทรายเมืองเชนเหรอ โอ้โหสองที่เลย ถามจริงไปข้างล่างก่อนน่าจะใกล้กว่า โอ้เราต้องรีบช่วยเมืองนี้ได้ไวที่สุดว่ะ ไม่งั้นแย่แน่ นี่แหละนี่แหละสวยเลยสวยเลยเอ้ยตัวเดียว เอาสองตัวนี่ว่ะ เอ้ยสวยเหลือเมืองนึง วิ่งให้ไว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  ไฟ น่าจะทันนะ ปึ๊บไป ถึงแล้ว มา ไอ้พวกงั่ง ตายไปให้หมดนี่ไง เหลืออีกสองตัวเว้ย ตัวเดียว นี่แหละ เขตผู้เล่นไทยทันเทอร์เบลลี่โอ้โหเร็วด้วย ไม่ทัน nutzamu เจ้าจริงๆด้วย เอายาไป พอมีเจ้าแล้ว เราจะได้ความสงบสุขกลับมา พวกอินเวเดอร์สงครามนี้ ทุกๆอย่าง ขอโทษที่มาช้าไปนะ ยังไม่สาย ไป ไม่ โอ้แนวรบข้างหน้าตกอยู่ในอันตราย อุ้ยทำไมมันแดงขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ยหนักใจเหลือเกินคน ท่านกลับมาแล้ว
よし、
เยี่ยม nutzamu เองก็กลับมาด้วย
ガーディアンも戻ってきたし、あとは。
อดทนอีกนิดเดียวนะ
いや、
ไม่หรอก
ダメだ。
อีกเดี๋ยว นั่น มันมาแล้ว โอ้ย แค่2ตัวก็ยากแล้วทุกคน นี่มาเป็น10ถามจริงโอ้ไม่นะเจ้าหญิง โอ้ เจ้าหญิง
すまない。
ขอโทษนะ nutzamu
結局何も
ข้าเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลย
バリアが。
บาเรียมัน พวกเราจบแล้ว เฮ้ย
これって。
นี่มัน เฮ้ย นั่น โอ้ โอ้ คนเต็มไปหมดเลย
やっと要塞を突破してきてみたら、
แล้วเกือบจะไป ตีป้อมปราการมันได้แล้ว
今度はあんなもの。
แล้วยังต้องมาเจอพวกประหลาดประหลาดนี้อีกเหรอ
戦場だぞ。
ที่นี่คือสนามรบ
味方の士気を落とすような言動は
อย่าพูดอะไรให้ฝ่ายเราเสียขวัญสิ
あ
เอ้ย
あ、私、
ข้าจะบ้าตายจะบ้าตาย
本当にどうかしてた。あの時素直に飛行船に乗って逃げておけば。
ตอนนั้นน่าจะขึ้นเรือเหาะหนีไปเสียก็สิ้นเรื่อง เออ เจ้ามีมัน
心にもないことを。
ไร้หัวใจจริงๆ
こうなったらもう
ตอนนี้เราไม่ต้องการคำพูดสวยหรู
余計な言葉などいらないな。
หรือคำปลุกใจอะไรพันนั้นหรอก
自ら手を断ち、
เราล้มเลิกการอพยพ
幾多の敵を突破し、
ต่อสู้กับศัตรูนับไม่ถ้วน
ここまでたどり着いた私たちなら、
จนมาถึงตรงนี้ได้
今
ตอนนี้ เราก็รู้แล้วว่าต้องทำอะไร
何をすべきかは分かっているはず。全軍
ทุกคน
進め！
โจมตี
カンタベリーの
เพื่อชาวแคนเทอร์เบลลี่
同胞たちのために！
โอ้โห
全軍
ทุกคนโจมตีเลย ห้ามถอย แฝงหน้า
限り進め！
อะไรไอ้พวกแมลงเน่า เอาวะดูนั่น พวกกองหนุน ไอชา
この場にいる
ถึงทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในสนามรบแห่งนี้
全ての生存者に告げる。この声が聞こえるなら、
หากเจ้าได้ยินเสียงนี้
あの時の声が聞こえるなら、
ถ้าเจ้าได้ยินเสียงตะโกนนี้
抗う力が
ถ้าเจ้ายังมีแรงเหลือที่จะพอลุกขึ้นยืนได้
少しでも残っているなら、たとえ絶望の淵に突き落と
ถึงแม้ตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวด
もがき苦しんでいたとしても、
และสิ้นหวัง
今この時こそ
แต่นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเราจะอยู่รอดต่อไปได้
私たちの未来をつかむただ一度だけの機会。みんな
ทุกคน
お願い、
ขอร้องละ
立ち上がって
จงยืนหยัด
私と共に、カンタベリーとラー帝国、
ในนามของแคนเทอร์เบอรี่
そして
จักรวรรดิลา
偉大なる勇者の名のもとに
และ Guardian
共に戦おう。
มาสู้ไปด้วยกันเถอะ
全軍
ทุกคน
突撃！
โจมตีมัน
運命が
โชคชะตา
変わった。
ได้เปลี่ยนไป
あなたのおかげだ。
เพราะเจ้าเรายังมีงานต้องทำอีก
ああ、
ใช่ ไปด้วยกันเถอะ
一緒に行こう。
nutzamu อ๋อแค่คุยเหรอ
ガーディアン。
nutzamu
時の彼方に
ข้าเนรเทศเจ้าไปยังอีกฟากหนึ่งของเวลา
でもなお
แต่เจ้า
我々の未来を阻むというのか。
ก็ยังมาขัดขวางอนาคตของข้า
あのお方は間違っている。
ผู้กอบกู้บ้าอะไรกัน
貴様は
ข้าน่าจะฆ่าเจ้าให้เร็วกว่านี้
殺しておくべきだった。これ以上
จะไม่มีการทำพลาด
過ちを重ねるわけにはいかない。
อีกต่อไป
今
ที่นี่
この場で
ตอนนี้
その
ข้าจะปิดชีพเจ้าซะ
命確実に絶やしてくれるぞ。
nutzamu อุ้ย กูจะต้อง2-1กับมันเหรอ อุ้ย โอ้โหแรงด้วย อุ๊ย แย่ละ แย่จริงทุกคน คืนชีพ สัมภเวสีคืนชีพยังไงล่ะ ต้องหลบให้ดี ยังโดนอีกอ๋อมัน damage เผาอีโอ้โหโอ้โหแย่แล้วแย่แล้วกูแย่แล้วแย่แล้วกูโอ้โห สัมภเวสีคืนชีพ เออน่ะ มีพลังแห่งอัญมณีสีฟ้ายังไงล่ะ หนีออกมา อุ๊ย หมดแล้ววะหมดละ ไม่โดน หลบ อีกแสนเดียว แสนสาหัสนี่ไงนี่ไงอีก30,000เร็วกว่านี้ เอ้า
虫けらの分際で
ไอ้ เจ้างู
いくら
ดิ้นรนยังไง
無駄だ。
ก็ไม่มีหวังหรอก
どう抗おう
เพราะจะไม่มีอะไรเปลี่ยนไป
変わりはしない。
เจ้าจะเสียใจ ถ้าไม่ตายไปเสียตั้งแต่ตอนนี้
後悔するがよい。
โอ้ยมันยังไม่ยอมว่ะ วู้ฮู้ ในที่สุด
やった。
เราทำได้
私たち
พวกเรา
生き残った。
รอดมาได้
アイシャ。
ไอชา โอ้
あの時の約束、
คำสัญญาในตอนนั้น
きっちりと果たしたぞ。
ข้ารักษามันเอาไว้ได้
カンタベリーの王女。
เจ้าหญิงแห่งแคนเทอร์เบอรี่
分かっている。
ข้ารู้
ガーディアンを帰還し、
การกลับมาของ nutzamu
カンタベリアと大帝国
การกลับมารวมตัวกันของแคนเทอร์เบอรี่
再び手を取り合って、
และ
奇跡に奇跡が重なって、
ชัยชนะครั้งนี้เกิดมาจากปาฏิหาริย์หลายครั้ง
この勝利は生まれた。
ที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้
敵にとって
เป็นเหตุการณ์ที่ฝั่งนั้นคิดไม่ถึง
きっとこれは想定外の状況なはず。敵の主力は深刻なダメージを負い、
ศัตรูของเราได้รับผลกระทบอย่างหนัก ผู้บัญชาการของมัน
指揮官とやらは逃げて敵陣に引きこもった状態。
ก็เพ่นแนบ แล้วก็ หลบอยู่กับที่
さあ、今こそ取り戻そう。
ได้เวลากลับแล้วล่ะ ไปยังปราสาทลอยฟ้าของเรา
私たちのイリュージョン、ヘブンホールドを。
อู้หู เย้จบแล้วนะครับทุกคน World ที่ 10 นะฮะแต่เนื้อเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ดิ โอเค ใน World ข้างหน้า จะเป็นยังไงกันต่อไปไว้ติดตามกันต่อใน part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอกราบลาไปก่อน bye bye ครับ